สวัสดีรอบเย็นจ้า ตอนนี้แสงสวยมากเลยนะคะข้างนอก ลมก็เหมือนจะสงบแล้ว ช่วงนี้บึงกาฬหนาวมากค่ะ อุณหภูมิประมาณ ถ้าเป็นช่วงกลางวันก็ 18-19 องศานะคะ ถ้าเป็นช่วงกลางคืน ลงต่ำสุดนี่ 11 องศาค่ะ บอนสีของพี่บัวก็แบบพวกที่อยู่ในตู้เนี่ย โอเค สภาพโอเคมากๆค่ะ แต่ที่เหี่ยวๆตรงนั้นนู่นไกลๆนั่น <laughs> เพราะว่ามันเป็นไม้จอมนะคะ ตัดหัวนะคะ เขาก็เลยทิ้งใบเป็นอาการปกติ แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยสดชื่นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่โดนลม แล้วก็ ถ้ามุมนี้ช่วงหน้าหนาวแสงจะพอดีมากๆนะคะ แสงโดนแสงช่วงเช้า ช่วงบ่ายไม่โดนแสงเลยนะคะ ต้นไม้สดชื่น เดี๋ยววันนี้พี่บัวมาแบ่งลูกไม้นะคะ นี่ลูกไม้ของพี่บัว น่ารักมากเลยดูดิ อุ้ยยุงกัด ตบยังไงเนี่ย บอนสีตัวนี้ชื่อว่าลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ใบค่อนข้างจะกลมนะ กลมเป็นรูปหัวใจเลย พื้นสีเขียว พื้นสีเขียวอมขาวๆเหลืองๆนิดนึงนะคะ เนี่ยอีกใบหนึ่งก็จะเขียว เหมือนกับจะเขียวก็ไม่เขียวหมดนะคะ จะเขียวแบบสลับเหลืองสลับขาวนิดนึง แต่ใบแรกเนี่ยขาวนะคะ ตอนที่มาจากฟาร์มที่ซื้อนะคะ ส่วนที่ซื้อจะเป็นสีเขียวหมด แต่ว่าใบนี้มันออกมาใหม่นะคะ มันสงสัยโดนแดดหรือเปล่า ว่าพี่บัวเอาเข้าตู้อบนะคะ โดนแดดเยอะเขาก็เลยออกจากสีขาว แล้วก็มีเปรอะนะคะ เปรอะสีชมพูนิดเดียวกระจาย สังเกตดูนะคะ 3 ใบเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ ใบนี้จะกระดูกออกขาว กระดูกออกขาวสะดือแดงนะคะ พื้นสีเขียว ส่วนใบนี้ พื้นสีขาวนะคะ กระดูกดันกัดสีเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็มีเปรอะชมพูรอบๆกระดูกนะคะนี่เห็นไหมเนี่ยเปรอะชมพูเขารอบๆกระดูกเขาตรงนี้นะคะ ตรงหูจุดสะดือเป็นสีแดงนะคะ ส่วนหูใบก็จะมีสีเขียวเยอะหน่อยนะคะ ส่วนใบนี้ดูสิ ใบนี้จะออกพื้นเขียว ปนเหลืองนะคะ เหมือนเป็นลายเปลือกทั้งเขียวทั้งขาวทั้งเหลืองทั้ง เขียวอ่อนนะคะเขียวอ่อนเขียวเข้มแล้วก็กระดูกสีชมพูนะคะ น่ารักมากค่ะตัวนี้ บอนสีตัวนี้พี่บัว จัดให้เป็นโปรโมชั่นปีใหม่นะคะ390 บาทรวมส่งจ้า390 บาทรวมส่งนะคะ เอ๊ะมาจากสวนก็300แล้วนะคะ <laughs> เอ๊ะมาจากสวน300ส่งต่อ390เอาเฉพาะค่าส่งนะคะ90 บาท ปล่อยกระถางนี้กระถางเดียวนะคะราคาเบาๆใครอยากได้ทักมาเลยนะคะลูกไม้สวยๆจ้า ส่งต่อในราคาเดิมนะคะ ดูสิน่ารักมากเลยมี3ใบนะคะ ต้นแข็งแรงมากเพราะว่าอยู่ในตู้อบ ตอนได้มาราคา300 บาทนะคะ300 บาทที่ได้มามี2ใบอันนี้3ใบพี่บัวคิดแค่390 บาทนะคะ ราคานี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะกระถางนี้กระถางเดียวจ้า โอเคค่ะใครอยากได้ทักมาเลยนะคะเดี๋ยวจะใส่ช่องทางการติดต่อไว้ในช่องคอมเมนต์นะ